จะบอกว่า
สวัสดีครับ ผมใจสิงห์ครับ วันนี้ผมก็จะปาไปแอ่วอย่างก็บ้านรักไทยไปกางเต็นท์พักผ่อน พักกายพักใจก่อนเริ่มซ้อมหนัก ไปหาเตรียมของขึ้นรถเลย ตากล้องตามมา ว่ามีอย่างห้องนี้ ใช่ดีนะตากล้อง เดี๋ยวใจสิงห์ด่านะ เอากระเป๋าไว้หลังรถเนาะ นี่ดูหลังรถเขาก็เตรียมเต็นท์เตรียมโต๊ะอย่างไปกางเต็นท์ ในรถเขาก็เตรียมผ้าห่มเตรียมอย่างไปอย่างดีไปกางเต็นท์กัน ไปกันเลยไป ออกเดินทางกันครับ จุดหมายบ้านรักไทย ไปเลย ใช่เสียงภาคเอาเพราะมันเยอะ
ไปเซเว่นกันค่ะ
เรา แวะเซเว่นเติมพลังก่อนเดินทาง แวะเซเว่นเติมพลังก่อนเดินทางครับ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเราต้องกินก่อนเดินทาง ก่อนเดินทางเราก็ต้องแวะเติมพลังนี่กินข้าวหน้าเซเว่น กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องจะไปไหนมาไหนมันต้องอิ่มก่อนครับ มันจะได้แอวสนุกสนุกเนาะ กิน กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ได้อะไรกินอ่ะ
โบโรน่าผัดหน่อไม้ใส่หมูน้ำพริก น้ำพริกนรก
น้ำพริกนรกดิ
แซ่บ
บ่ฮู้จะเป็นอีสานหรือฝรั่งอื้อหือ อร่อย
ไปกินข้าวกันเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง คำอีกคำ แซ่บหลาย
วังทองเนาะ
ใช่วังทอง แยกวังทองแล้วเลี้ยวขวา
โอ้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะวันนี้ ไปกันเลย
นี่เราจะแวะซื้อทุเรียนไปกินบนดอยมาพอ ทุเรียน
โอ้แตก
นี่ ทุเรียน ไปซื้อทุเรียนนี่ ไปกินบนดอย
ไปกินบนดอยดีกว่า
หมอนทองยั่วๆจ้า
เอาให้หนูลูกนึงพอกิน อันไหนจ๊ะเอาแบบกรอบนอก สวยๆเลย
ทุเรียนยั่วๆเกือบโลอ่ะ
เกือบโล
ไอ้นี้อะไรวะถ้าเอาเป็นลูกอะโล180แต่อันนี้เนื้อโลหนึ่งอะ360กว่าบาท แต่ถ้าซื้อเนื้อ
ล้วน
เนื้อล้วนอะ โล600โคตรคุ้มเลย เอาไปกินบนดอยกันดีกว่า ไปเดินทางต่อ
ทางเข้ามาก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นเขากัน จะมีทางขึ้นเขาแบบชันๆเลยประมาณสัก1 กิโลถึง2 กิโลนะคะ นี่คือทางเข้าทางขึ้นบ้านรักไทยนะคะ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก นี่ ก็จะมี ต้นไม้นะคะ แล้วก็ป่าข้างทางเต็มไปหมดที่นี่จะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะคะ
ดาว
ทางเข้า ที่เราจะไปทางเข้าที่พักนะคะ นี่ก็จะเป็นทางไล่ๆแบบเป็นทางลูกรัง ทางเข้าไร่นะคะ ทางสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วย อันนี้ เราจะยังไงดีคะคืนนี้
ดูทุเรียนเต็มเลย
นี่ทุเรียนข้างทางเลย
มันยังไม่สุกหรอกนู่นน่ะประมาณเดือนหน้าอาจจะสุกก็แล้วกัน
นี่นะคะเราถึงแล้ว เขากำลังจะขนของกลับกัน แต่เรากำลังเพิ่งมา นี่
ถึงแล้วจ้ะ
จอดข้างรถเก๋งนี้ก็ได้ จะบอกว่าที่นี่ก็คือฮิวใจใจสิงสุดๆ
บรรยากาศโคตรได้
นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านพัก
สุจิพรชอบเลยบรรยากาศอย่างเงี้ย เดี๋ยวคืนนี้เราจะมากางเต็นท์นอนกันที่นี่นะครับ
ครั้งนั้นเรามาเรานอน บ้าน คืนละ 1,000 บาท
เรานอน คืนละ1,000
ครั้งนี้เราขอกางเต็นท์
แต่ว่า
ตรงนู้นก็มี นี่เราก็มาถึงที่พักแล้ว มาช่วยกันกางเต็นท์จัดเตรียมที่พักในคืนนี้ อากาศดีดี จัดไปเรื่อยๆดูช่วยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ค่ะพอจัดอะไรแล้วก็เอาที่นอนมาไว้ จัดโต๊ะจัดเตียงให้เรียบร้อย แล้วก็มานั่งคุยกัน กินทุเรียนสักหน่อย ชมบรรยากาศชิลๆแล้วตกตอนเย็นมา เตรียมล้างผัก จะทำหมูกระทะกันเนาะคืนนี้ เตรียมของเสร็จแล้ว ก็ ล้างผักล้างอย่างต่อเนาะ มีหมูนี่หมูกระทะ มีหมูสไลด์ มีหมูอย่างเนาะ หั่นผักเตรียมไว้นะ บรรยากาศดีดี รอบข้างๆ ก็จะเป็นสวนยางพาราเนาะ นี่เราก็มาแล้วนะคะ จัดเตรียมของ ไม่ว่าจะเป็นหมูสไลด์ ไข่ ปูอัด อย่างเต็มไปหมด ที่สำคัญเลยก็คือทุเรียนของเรา ซื้อมาจากขาขึ้นดอยเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ก็มีเพื่อนต่างวัยเนาะ ที่มากางเต็นท์ข้างๆ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ตอนอันนี้ตกมาตอนคืนแล้ว แล้วก็นั่งกินหมูกระทะกันชิลๆ โอ้ มองเห็นข้างล่าง เห็นจังหวัดพิจิตรเนาะ อำเภอสากเหล็ก นี่เลย นั่งกินหมูกระทะฟังเพลง บรรยากาศดีๆ ฝนลงเม็ดนิดหน่อยเนาะ นี่ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะ ให้ภาพมันบรรยายนะ ว่ารักกันแค่ไหนนะ นี่เลยตกกลางคืนมา ฝนตก ที่เราคิดไว้ก็คือฝนตก ฝนตกจริงๆ เนาะ โอ้โห สามารถเลี้ยงปลาได้ ถ้าเอาปลาหางนกยูงมานี่เลี้ยงปลาได้เลยนะ โอ้โห จากที่เป็นนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยโดยทันที หลังจากที่ดีแล้วที่เรากินหมูกระทะเสร็จแล้วฝนถึงตกลมแรงมาก นี่คือบรรยากาศหลังฝนตก หมอกลงเยอะมากเลย โอ้ สวยๆ มากๆ บรรยากาศดีๆ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นน่าจะประมาณ 25 องศา แต่ว่าจะขอตัวไปดูที่หลับที่นอนก่อนนะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย